ช่วง Better to Know
สำหรับวิตามินอีนะคะ โดยทั่วไปแล้วจริงๆมันเป็น เรียกว่าสารอาหารหนึ่งอะค่ะ เราสามารถพบได้อยู่แล้วในพวกอาหารทั่วไปนะคะ ก็คือมีอยู่ในพวกกลุ่มพวกของเม็ดธัญพืช หรือว่าในเรื่องของน้ำมันจากพืชอะค่ะ ก็จะมีอยู่ปริมาณมาก หรือว่าบางทีอยู่ในพวกผักใบเขียว เช่นบรอกโคลีหรือว่าพวก เป็นกีวีฟรุตก็ได้ หรือว่าเป็นพวกมะเขือเทศก็ได้ค่ะ วิตามินอีก็ยังถือว่าเป็นสารสำคัญนะคะในร่างกาย คือเขาก็จะมีส่วนประกอบอยู่ในเซลล์ของคนเราทั่วไปนะคะ เขาก็จะมีหน้าที่ของเขาแตกต่างกัน ก็คือ แต่เราเชื่อว่าคือมันจะมีเรื่องของ antioxidant เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ก็จะมีความช่วยเรื่องของป้องกันเซลล์ที่ถูกทำลาย เพิ่มภูมิคุ้มกันได้ มีเรื่องของป้องกันการเกาะกลุ่มกันของเกล็ดเลือด หรือเรื่องของหลอดเลือดอุดตัน ในคนไข้ที่เราต้องแบ่งเป็นสองกลุ่มนี้ค่ะ กลุ่มคนไข้ที่ทั่วไปเลยปกติทานเสริมทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ ปริมาณที่ต้องการต่อวันนะคือไม่เกิน สี่ร้อย ไอ ยู อันนี้จะเป็นหน่วยนะคะของวิตามินนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติในกรณีที่เรามีโรคร่วม มีสภาวะพันธุกรรมบกพร่อง หรือบางอย่างที่ทำให้เกิดภาวะพร่องหรือขาดวิตามิน อี ไม่ว่าจะจากการดูดซึมที่มันเสีย หายไป หรือว่าจากการที่ การการทำลายหายไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตามแต่อันเนี้ยก็อาจจะต้องเพิ่มปริมาณ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ เพราะว่าปกติปริมาณที่เรากินเข้าไปทั้งหมด สี่ร้อย ไอ ยู เนี่ยนะคะ แต่ว่าเราพบในกระแสเลือดมันจะน้อยกว่านั้น มันก็จะมีปัจจัยเรื่องของการดูดซึมนะคะ และก็การเผาผลาญพลังงานที่มันเกี่ยวข้องด้วยค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของความสวยความงาม cosmetic เนี่ย มันก็จะได้เรื่องของผิวพรรณได้ ความชุ่มชื้นของผิวได้ เราจะพบว่าคนที่ทานวิตามินจะผิวชุ่มชื้นมากกว่านะคะสองก็คือมันก็จะช่วยเรื่องของสามารถป้องกันแสงได้ เพราะว่าเขา ลดการอาการอักเสบได้นะคะ จากแสงแดดที่เราสัมผัสเนาะ แสงแดดมันจะเป็นตัวทำลายเซลล์หรือทำลายผิวหนังหรือทำลายอย่างเงี้ยก็คือช่วยลดได้ก็ขอแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ ก็คืออันแรกในกรณีที่เราทานเข้าไปนะคะ ก็คืออย่างที่ทราบว่าปริมาณที่แนะนำก็คือ สี่ร้อย ไอ ยู เนาะ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่สำหรับทาเนี่ยค่ะ ก็คือจริงๆก็คือยังไม่มีข้อมูลที่แบบว่าชัดเจนว่าเท่าไหร่ถึงพออะไรอย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะมันก็จะมี เวลาในการผลิตภัณฑ์ที่เขาใส่เข้าไปส่วนใหญ่จะแนะนำเหมือนเป็นส่วนประกอบเสริมนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น เพื่อป้องกันแสงแดด ช่วยชะลอริ้วรอยหรือวัยหรือ aging เป็น anti aging ตัวหนึ่งได้ แต่ว่ายังไม่สามารถช่วยเรื่องของการเกิดแผลเป็นอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะยังไม่ได้มีข้อมูลที่ชัดเจนมากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนที่เราใส่ในผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะ ถ้าใส่มากเกินไปมันจะพบว่ามันอาจจะมีความมันความหนืด เวลาเราใช้เราอาจจะรู้สึกว่าไม่สบายผิวไงได้ค่ะ แล้วก็บางคนใช้แล้วก็ระคายเคืองได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบริเวณที่ sensitive skin นะคะ มันก็อาจจะยังมีปัญหาอยู่ ส่วนใหญ่เขาก็พวกนี้ดูดซึมได้ดีอยู่แล้ว เราก็แนะนำทาไปเลย บางๆ ตาม packaging ที่แล้วแต่แล้วแต่ผลิตภัณฑ์ทางเลือกที่เราเลือกใช้อะค่ะ อีกทีหนึ่ง
ช่วง Better to Know.